สวัสดีครับผม พบกับช่องเชอรี่จังนะครับผม พามาเดินเล่นตอนเย็นครับผม พามาสำรวจป่าอ้อย <laughs> ยอดอ้อยเก็บกิน บุฟเฟ่ยอดอ้อย สวัสดีนะครับผม กิน ตัดอ้อย เก็บยอดอ้อยแล้วกินสุ ถอยถอย พามาถึงสวนอ้อยสดๆเด้อ เบนหันมาทางนี้ถอย ถอยเอินโอ้ยเขาเลิกงานหมดแล้วคนงาน เย็นเย็นอ้อยยอดสวยงามมากเลยโอ้ยกินแต่ยอดอ้อยทั้งปี เอ้าฤดูนี้ถอยมา ถอยมา ถอยถอยยอดอ้อยสวยๆงามเลยครับผม เอ้าถอยกินแต่ยอดอ้อยเลยเนาะ ต้นก็ได้กินอยู่ตอนมาออกมาเงี้ยไปอยากกินได้ตอนกลับหาควานู้นควานี่ตอนกลับเนี่ยสวัสดีนะครับผมเชอรี่จังนะครับ พามาถูต้นไม้ออกมาเดินเล่นนะชมป่าอ้อยสดๆอ้อยเข้าโรงงาน เอ้ากินเร็วกินเร็วถอยจะเบื่อได้เบื่อกินแต่อ้อย นานแล้วยังไม่ได้ทำคลิปลงเลยนะครับผม อยู่เชือกเดียว โดดเดี่ยวเดียวดาย ไม่มีเพื่อนเลยนะครับผม ถอย ถอยกลับคืน ถอย หันหน้ามานี่ ถอย แปลงนี้ใกล้บ้านหน่อยนะครับผม คนเก็บอ้อยยอดก็เยอะ พวกวัวควาย เก็บให้วัวเก็บให้ควายก็เยอะ ช้างมีเชือกเดียว เอามา มา ถอย แน่ ปะ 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 นั่น นั่น มา เว้นมา ถอย คาหนังคาเขาได้นั่น ไปลอยกินอ้อยเขาน่ะ มา ถอยมา ถอย ถอย เว้นมา มา มา กินยอดอ้อยยัง อย่ากิน กินแต่ปลาย มันกินทุกวันหลายเนาะ <laughs> หลายวันแล้วแปลงนี้นะครับ ตัดหลายวันแล้ว พรุ่งนี้มะรืนนี้ก็น่าจะจบ แปลงนี้ จะได้ขยับไปแปลงอื่นอีก ยอดอ้อยนี่สดๆ นะ เลือกกินเฮ้ย เลือก โอเคนะครับผม ขอเพียงจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับผม